ขอเชิญร่วมวิ่งการกุศล SOONGSUMARN CHARITY Run 2022 จัดโดยสมาคมศิษย์เก่าร่วมกับโรงเรียนบางปลาม้า SOONGSUMARNผดุงวิทย์ ในวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ระยะทาง 3 กิโลเมตร เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 5 กิโลเมตร ระยะ fun run เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 10.5 กิโลเมตร มินิมาราธอน วิ่งชมธรรมชาติ วิ่งเก็บระยะ Virtual Run 20 กิโลเมตร สนใจสมัครได้ที่โรงเรียนบางปลาม้า SOONGSUMARNผดุงวิทย์ โทร 084-241-2721 หรือ Facebook Fanpage SOONGSUMARN CHARITY Run 2022 ขอเชิญร่วมวิ่งการกุศล SOONGSUMARN CHARITY Run 2022 จัดโดยสมาคมศิษย์เก่าร่วมกับโรงเรียนบางปลาม้า SOONGSUMARNผดุงวิทย์ ในวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ระยะทาง 3 กิโลเมตร เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 5 กิโลเมตร ระยะ fun run เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 10.5 กิโลเมตร มินิมาราธอน วิ่งชมธรรมชาติ วิ่งเก็บระยะ Virtual Run 20 กิโลเมตร สนใจสมัครได้ที่โรงเรียนบางปลาม้า SOONGSUMARNผดุงวิทย์ โทร 084-241-2721 หรือ Facebook Fanpage SOONGSUMARN CHARITY Run 2022